สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราในรายการฟองฟอดคลินิก
ถามมาตอบไป
มาต่อไปอ่า
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับใน
อ่าสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
อ่า
อ่าผมเอ็ม
อ่าผมแท็กครับ
อ่า
วันนี้นะครับเราเป็นผู้มาตอบคำถามนะครับ
อ่า
ที่ทาง user เขาถามกันเข้ามานะครับ
ครับ
เป็นจำนวนหลากหลายมาก
ครับ
เยอะมาก
อ่า เยอะเยอะ
<laughs> นะครับ
user ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูรายการเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่า
สับตะไคร้
อ่าเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของพวกเรานะครับอ่าถามมาตอบไปวันนี้สนับสนุนโดยศูนย์ฝึกอบรม
นะครับ
DETI ศูนย์ฝึกอบรม solidworks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นศูนย์อบรมซอฟต์แวร์ด้านออกแบบที่รองรับธุรกิจการออกแบบอุตสาหกรรม สถาปัตยกรรม ครบวงจร สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมดูข้อมูลที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยครับ วันนี้นะครับคำถามก็อยากทำ
ครับ
animation ให้ชิ้นงานวิ่งบน conveyor หลาย ๆ ตัว
อืม
ทำยังไงบ้างครับ
ครับ
อ่าทำยังไงพี่แต๊ก
ทำยังไง ทำใจ
โอ้โหแจ็คไม่ใช่แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอพี่แจ็คเลยนะครับ
<laughs> เออ
ว่าขั้นตอนกรรมวิธีทำยังไงบ้าง
ครับผม
อ่า
ก็เดี๋ยวลองลองทำให้ดูตั้งแต่แรกเลยเนาะ
อ่าครับ
นะครับ แต่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อน
อ่าประมาณ
อันนี้ที่เรามาสอนก็คือเป็นใช้ solidworks composer ในการทำ
อ๋อครับ
นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาช่วยงานพวก Animation ได้ดี
อ่ามันจะสมจริงใช่ไหมพี่
นะฮะ มันจะมันจะง่ายกว่าครับในการทำงานให้ตามคอนเซ็ปต์ของเรา
อ๋อ
เพราะว่ามันทำ
อ๋อ
Animation แล้วแบบมันไม่ค่อยกระตุก
ครับ อ๋อ
อืม เนี่ยอย่างอันนี้เรา
โอเค
play ในโปรแกรมเนี่ยไม่มีกระตุกเลย
อ่า ใช่ค่อนข้าง smooth มาก
นะครับ ใช่
ชิ้นงานค่อนข้าง
เนี่ยอันนี้คือให้ดูตัวอย่างก่อนเนาะที่ที่ผมทำมา
เนี่ย smooth อ๋อ คอน concept น่าจะประมาณนี้มั้งครับที่ที่เขาคำถามที่เขาถามมา
คอนเซ็ปต์ประมาณนี้เนาะอืม เพราะว่างานที่มันไหลบน conveyor มันก็น่าจะมีหลาย
ครับ
ๆ ชิ้นอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับ แต่ปกติเราจะติดว่าเราทำชิ้นเดียวให้มันเคลื่อนที่ก็เหนื่อยแล้วอะนะครับ
ครับ ใช่พี่
ยิ่งมีหลาย ๆ ชิ้นแบบโอ้โห งานเข้าแล้ว ใช้เวลาในการทำเยอะมาก
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตัวงานที่ยังไม่มีพวกกล่องพวกอะไรเลยเนาะ
อ่า
นะครับ ลองสอนทำตั้งแต่การใส่กล่องเลยแล้วกัน
ครับ
นะครับ ในตัวโปรแกรมก็มีให้เขียน สาม ดี เบื้องต้น
อ๋อ
นะครับ หรือจะ Import จากโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะครับ
อ๋อ
อ่าตัวนี้เราก็ลองเขียนกล่องมาก่อน
อ่าเราสร้างกล่องเลย
นี่เรามีเมาส์ สาม ดี แล้วก็ใช้สิ
ครับ อ่า
นะเราก็วางเข้าไปที่ที่พื้นเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ขยายขึ้นมาปึ๊บเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ปรับขนาด ครับ
อืมโอเค อันนี้ผมทำไว้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วกันเนาะ
อ่า
นะครับ ก็เมื่อกี้กล่องมันจะเคลื่อนที่เข้ามาแล้วก็ขยับออกไปหน่อย
อ๋อครับก็คือเคลื่อนเคลื่อนที่เข้าจากทิศทางด้านด้านตามอ่า
นะครับ ด้านข้างอ่าปึ๊บขยับมาอ่าโอเค
ครับ
อันนี้เราก็เตรียมตัวชิ้นงานไว้ละ เราทำแค่กล่องเดียวพอ
อ่า ครับ
นะครับ กล่องที่เหลือเดี๋ยวเราสามารถ copy ได้นะครับ
อ๋อ
โอเค ก็ ตรงนี้ข้างล่างนี้นะครับเป็นแถบ
เขา อ่า
เวลา นะครับหรือว่าเรียกว่าไทม์ไลน์
อ๋อเป็นไทำลาย
นะครับ
ครับ
ก็อยากให้ชิ้นงานมันเริ่มต้นที่วินาทีที่เท่าไหร่แล้วก็เลือก set key ครับ
อ่าครับ
คือเลื่อนเวลามาก่อนเลื่อนเวลามาที่ ศูนย์จุดห้า ก่อนนะครับแล้วกด set key เนี่ยมันก็จะมีตุ่ม ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วพอเลื่อนแถบไทม์ไลน์มาที่หนึ่งวินาทีแล้วก็
อ่า
คลิกขวาที่ชิ้นงานเนี่ยเลือกคำสั่งแรกเลย
ครับ
translate นะครับหรือว่าคำสั่งเคลื่อนที่แนวแนวตรงนะครับเนี่ยเราก็เลือกเลื่อนเข้ามาปุ๊บ
อ่า อ๋อมันมันจะเลื่อนง่ายเพราะว่ามันล็อกแกนใช่ไหมพี่
อ่ามันล็อกแกนไว้แล้วนะครับหรือเราจะเลือกเป็นแบบระนาบอะไรก็ได้แล้วแต่เรา
อ่าครับ อ๋อ
นะฮะโอเค อ่าอันนี้วินาทีที่หนึ่งมันก็คือเลื่อนเข้ามาแล้วเนาะนะครับอ่าเราบอกว่าจากตรงนี้ไปถึงสัก
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สามวินาทีเนาะ
ครับ
สามวินาทีไปไปที่ตรงบริเวณนี้
อ๋อ
นะฮะ ปึ๊บ อ่ามาบริเวณนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เลื่อนไปอีกสัก หนึ่ง หนึ่งวินาทีก็คือวินาทีที่ห้า
อ่า ครับ
นะครับกล่องก็เลื่อนเข้ามาปุ๊บ อ่าแล้วก็อีกสัก หนึ่งจุดห้า ก็เป็น หกจุดห้า เนาะแต่ขอปิดกล้องก่อนอ่ะ
ครับ
แล้วก็อยากจะให้มันเคลื่อนที่แบบโค้ง
อ๋อ
นะครับอันนี้มันเคลื่อนที่แบบแนวแนวตรงอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ดูจากแกนแล้วก็คลิกขวาเลยนะครับเลือก
อ่าครับ
rotate
อ่า
อ่ายัง นะครับ reference นะครับกด alternate เลย
อ๋อ
นี่แล้วก็มาเลื่อนเมาส์มาที่ตัวขอบชิ้นงานเนี่ยที่มันเป็นขอบกลมๆนะครับมันจะขึ้นเส้น
ครับ อ๋อ
center มาให้เนี่ย
ครับอ๋อ
นะครับเราก็เลื่อนมาเก้าสิบ
ครับ
ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปอีกสักเท่าไหร่ สอง สองวิสองวิครึ่งแล้วกันเนาะนะครับสองวิครึ่ง
อ่าครับ
ไปที่บริเวณนี้ อ่ะอันนี้ถ้าแกนมันเบี้ยวเนาะแกนมันเบี้ยวปุ๊บ
อ่า อ่า แก้แก้ยังไงครับพี่
เนี่ย อย่างที่บอกก็คือให้กด alternate เนี่ยมันจะเลือก
อ๋อเราอ้างอิงจาก reference
reference ที่ตัวขอบชิ้นงานได้ นะครับนี่มันก็จะเคลื่อนที่ตรงไป
อ๋อครับ
อืม นะแต่จริงๆก็คือมันก็ไปแก้ในส่วนของตัวแกนตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ่า
นะครับแต่ก็คือสิ่งที่ใช้บ่อยก็เนี่ยกด alternate เนี่ย
อ่ามันมีคีย์ลัดอยู่
นะครับกด alternate มันก็ไปเลือก
ครับ
reference ที่ขอบชิ้นงานแทนได้เลยไม่ต้องไป
ครับ
ไปเซตพวกแกนไคแอดตรงนี้ใหม่อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
นะครับ โอเคอันนี้เราก็ลองรันดูสักรอบนึง
อ่า
นะครับไปที่วินาทีตรงนี้ศูนย์
ปึ๊บอ่า มันก็จะเคลื่อนที่ตามที่เราเซตค่าไว้เมื่อสักครู่นี้เอง
นะครับที่เราทำการขยับตามเวลานะครับโอเคจากกล่องตรงนี้มันอยู่
ครับ
ลอยๆเข้ามานะครับผมจะให้มันมันค่อยๆค่อยๆจางขึ้นนะครับคือซ่อนมันไปก่อน
อืม ครับ
นะครับเราก็เลือกที่กล่องเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาเลือกที่ Effect เลือก Fade In
อ๋อ
นะครับเลือก Fade In เนี่ยมันก็จะสร้างคีย์ตรงนี้มาให้ นะครับ
ครับ
มันก็คือจุดที่ซ่อนอยู่
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆจางขึ้นมา
ครับ
นะครับอ่าส่วนตำแหน่งนี้เราก็ไปไว้ที่ศูนย์
ครับ
นะครับมันก็คือจะหายตั้งแต่ศูนย์เลย
อืม
โอเค ปึ๊บเนี่ยฮะ จากนั้นนะครับก็ทำการ Copy
อ่า
นะครับคลิกที่ชิ้นงานก็ได้หรือว่าที่ Design Tree ของเราเนี่ย นะครับคลิกขวาเลยแล้วก็เลือก Copy
ครับ
นะครับเราอาจจะสร้างตัว Assembly หรือว่า Folder หรือว่า
อืม
Dummy อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ไว้ก็ได้เพื่อที่เราจะได้เลือกชิ้นงานง่ายๆนะครับแล้วก็ทำการวางเข้าไปเพจลงไป นะครับกด ที่ตัวที่เรา Copy มานะครับอ่าทีนี้เรามันจะปรากฏไทม์ไลน์ก็คือ
อ่าครับ
โดยรวมนะครับเราสามารถกดสัญลักษณ์นี้นะฮะฟิลเตอร์
อ่าครับ ครับฟิลเตอร์
นะครับ เพื่อดูเฉพาะเนี่ยถ้าเราไม่เลือกมันจะไม่ขึ้นนะ
อ๋อ
นะครับเพื่อดูเฉพาะตัวชิ้นงานที่เราสนใจอยู่
ครับ
นะครับอ่าทีนี้เราก็เลือกครับ ตำแหน่งของ key ทั้งหมดของชิ้นงานที่เราเลือกเนี่ย
อ่า
นะครับขยับออกมา สัก หนึ่งจุดห้า วินาที ก็จะเห็นกล่องตรงนี้ครับ
อ๋อมันก็จะโชว์กล่อง
ที่มันแหลบออกมาละ
ใบใบที่สองเข้ามา
ใบที่สองเข้ามาง่ายๆแบบนี้เลย
อ๋อครับ
นะในการแค่ Copy เองนะครับพวกเรื่องของที่เราเซตค่าไว้เนี่ยการเคลื่อนที่มันตามมาด้วยเลย
ครับ อ๋อ
นี่นะครับเราอยากได้ใบที่สามใบที่สี่อะไรเราก็นี่เลย
โอเคแล้วก็ อ่า เหมือนเดิมขั้นตอนเหมือนเดิมแล้วก็ขยับช่วงเวลา
ง่ายๆเหมือนเดิม อ่าใช่ครับ Copy เอาวางปุ๊บ
อ๋อ
แล้วก็ขยับช่วงเวลาตรงนี้
ครับ
ไปอีก
อ๋อ
หนึ่งวินาที อ่า
อ่าใบที่สามก็จะมาอ๋อ
ไปที่สามนะครับแต่ที่ต้องแก้อีกนิดนึงก็คือตรงด้านหลังครับ
ครับ ครับ
ด้านหลังของตัวเนี่ยชิ้นที่สองและชิ้นที่สามเนี่ย
ครับ
เพราะว่าอะไรมันจำ
อ๋อ
ตำแหน่งของตัวแรกไว้อยู่นะครับเนี่ยเราก็เลื่อนไทม์ไลน์มาปุ๊บ
ครับ
บอกว่ามันใกล้ๆชนแล้ว
อ่า
นะครับเราก็ set key เพิ่มเข้าไป
ครับ
ส่วน key ตัวสุดท้ายเราลบทิ้งเลย
อื
นะครับ
ม
ตรงนี้เอาคร่าวๆก็ได้ก็คืออขยับออกมานิดนึง
ครับ
นะครับแต่คือมีคำสั่งที่มันให้ไปเกาะกับผิวเหมือนกันแหละ
อ่าครับ
นะครับ แต่ตรงนี้เราก็คือเอาคร่าวๆพอ
อ่าเป็นคอนเซปต์
นะแล้วนี้ก็ ขยับเข้าไป
ครับ
นะครับบางทีมองมองไม่เห็นแล้วครับ
ใช่
นะ เพราะว่ามันมัน ไม่ต้องไปใส่ป้อนตัวเลขอะไรให้เสียเวลานะครับนี่แค่แก้แค่นี้เอง
อ่าครับ
นี่ได้สามใบละนะครับอันนี้ก็เป็น คอนเซปต์ที่เอาไปใช้งานได้จริง
อ่าเกี่ยวกับการทำ Animation ในตัว SolidWorks Composer
นะครับที่ผมใช้อยู่ด้วย ใช่ครับ SolidWorks Composer นะครับโอเคสำหรับคำถามวันนี้ก็ประมาณนี้
อ่า ครับ
นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับอ่าจะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆมาให้ดูกันเรื่อยๆพบกันใหม่ทุก
วันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ